สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวปอน้อยนะครับทีมงานอิเซกิอุดรธานีนะครับ เราออกให้บริการลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้นะครับพามาชมบรรยากาศหน้างานนะครับ คือลูกค้าตอนนี้ก็ใช้รถอยู่นะครับในการลากไม้นะครับ เราก็บริการถึงที่นะครับ ผม ลุยกันถึงหน้างานนะครับ ตอนนี้ทีมช่างเราก็ กำลังให้บริการอยู่ โอเค อันนี้เป็นของเจ้าของรถสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับใช้งาน โอเคไหม
ก็โอเคครับดีดีมากอยู่
โอเคอยู่นะ ดีมากเลย
ครับ
<laughs> งานบริการของเราก็ไม่น่าเป็นห่วงนะ
ครับไกลขนาดไหนก็มาถึงโอเคอยู่ครับ
ไม่น่าเป็นห่วง <laughs> อยู่บนยอดภูเลย
ยอดภูครับ
<laughs> นะครับ ตอนนี้เราใช้รถในการทำอะไรอยู่ครับพี่ตอนนี้
ลากไม้ครับ
ลากไม้อยู่
ลากไม้
นะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับพี่
ประมาณ20 ไร่ครับ
20 ไร่นะครับ ตรงบริเวณที่เป็นเนินนี่ก็
ความ
ขึ้นได้นะพี่สบายนะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ครับ
ใช้งานได้สบายใช้คล่อง
ครับ ขึ้นไฮด้วยไม่ต้องขึ้นโลครับ
ขึ้นหายด้วยนะ
ครับ
โอเคโอเคครับ
ครับ
นี่ครับเป็นเสียงตอบรับอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ เราออกมาให้บริการหลังการขายยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ